ของเส้นผมแม่นะคะที่มันเป็นหนักๆน,นะก่อนที่แม่จะมาใช้ไลโอตัวนี้นี่ก็คือผมแม่นี่มันจะงอกเร็วนะแต่ละแต่ละเดือนคือย้อมทุกเดือนย้อมถ้าไม่ย้อมก็ไม่ได้เพราะว่าย้อมแป๊บก็หอกย้อมแปบ๊บต้องอกแล้วก็เวลาวีเนี่ยผมมันก็ร่วงหลุดร่วงได้ง่ายนะคะผมแห้งเปราะบางผมไม่ค่อยแข็งแรงะะะะหลังจากที่แม่ได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของไลโอเนี่ยซึ่งมีอยู่3ตัวนะคะทั้งแชมพูทั้งครีม แล้วก็มีแฮร์โทนิกตัวนี้นะคะที่มาช่วยดูแลเส้นผมของแม่นะคะซึ่งเมื่อก่อนนั้นเนี่ยแม่เป็นหนักมากจนถึงขนาดเวลาออกไปข้างนอกนะคะแม่ต้องใส่บิกนะเพราะว่าผมมันบางแล้วก็ผมมันงอกเร็วมันายคุณนะคะพอมาใช้สารตัวนี้ก็รู้สึกว่าผมของแม่นี่ดูดีขึ้นนะคะผมก็งอช้าลงนะคะสําหรับที่แม่ใช้นะคะที่แม่ใช้มานี้แชมพูมีริมนวดแล้วก็มีแฮร์โทนิกตัวนี้เนี่ยนะที่มันช่วยทําให้ ที่ที่แม่สระผมเสร็จแล้วก็มเช็ดให้แห้งหมัดหมาคือเช็ดให้ผมหมัดหมานะคะแล้วก็ใช้ลงไปเลยนะคะเนี่ยใช้ใช้อีดลงไปที่เส้นผมนะคะเพื่อที่จะทําให้ผมของเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นแล้วก็ไม่หุดร่วงง่ายนะคะก็อขอแนะนําเลยนะคะใครที่มีปัญหาแบบแม่นะคะไลโอเท่านั้นค่ะผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมของไลโอชอบมากๆเลยค่ะ กันชัยกำเนิดพลอยไลโอกำเนิดผม